จากล้อจากเกวียนในอดีตครับ ที่ใช้สำหรับขนหญ้าขนข้าวขนผลผลิตปัจจัยการผลิตต่างๆครับซึ่งปัจจุบันครับที่อยากจะ เล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือรถอีแต๊ก ครับที่ใช้เครื่อง คูโบต้านี่แหละครับเครื่องคูโบต้ายันมาเครื่องรถไถเดินตามของเราครับที่กำลังจะถูกทิ้ง ถูกขายถูกๆครับ ซึ่งท่านที่ขับรถผ่านส่วนใหญ่จะเห็นครับ จะเห็นขายรถอีแต๊กครับหัวขายถูกๆหมื่นกว่าบาทก็ยังมีครับ เครื่องคูโบต้าอย่างดี ก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่า ถ้ามีโอกาสนะครับเก็บรักษาไว้เถอะครับซื้อเอาไว้เก็บรักษาเอาไว้เพราะว่ารถอีแต๊กครับที่ลากเทรลเลอร์อย่างที่เห็นครับ ลากเทรลเลอร์อย่างที่เห็น หรือสาลี่ <laughs> แถวบ้านเรียกสาลี่ <laughs> อย่างที่เทือนผลไม้เลยสาลี่หรืออีแต๊กนี่แหละครับ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากสำหรับขนหญ้าขนฟางขนอาหารให้วัว ไม่ติดหล่มครับรับประกันเลยว่า รถอีแต๊กหัวลากแบบนี้ไม่มีติดหล่ม ถ้าติดลงน้ำก็ใช้ ล้อเหล็กครับใช้ล้อเหล็กใส่เลย เดี๋ยวมาดู น้องๆกินหญ้ากันครับ วันนี้กิน หญ้าลูซี่อ้าวครับก็ให้กินหญ้าที่หลากหลาย เขาจะได้ไม่เบื่อวันนี้กินหญ้าลูซี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กินแพงโกล่า ท้องทุกตัวครับวัวที่นี่ เป็นวัวท้องทุกตัวให้ลูกสวยครับให้ลูกมีผลงานหมดวัวชุดนี้ แม่นี้ก็ประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วครับ แม่นี้ก็ ลูกยังเล็กอยู่ท้องประมาณ4 เดือนครับ 4-5 เดือน ลูกอายุ 7 เดือนแม่ท้อง4 เดือนนี่ครับลูกสาวเขา ครับเป็น ลูกสาว KF31 ครับ นี่สวย ลูกสาว KF31 เห็นไหมครับว่า ลูกอายุ แม่ลูกอายุ7 เดือนแม่ท้อง4 เดือนกว่าๆครับ ครับ อันนี้ก็เป็นลูกชาย V8 เลือดร้อยครับตัวนี้ โอ้โหนี่ใหญ่มากครับแม่นี้ สูง เกือบชนเลย หนอกเกือบชนเหล็กราวบน ครับ อันนี้ลูกสาว เคฟ31ครับตัวนี้ลูกสาวเคฟ31สีดำสวยครับ สวย <laughs> ใครที่ชอบวัวสวยตอนแรกจะไม่ทำเขาครับ ดูแล้วเดี๋ยวทำเขาซะหน่อย ตอนแรกนึกว่าไม่มีเขา พอ อายุประมาณสัก 5-6 เดือนเอาเริ่มเห็นเขาแล้วจะทำเขาให้ ครับ สวยครับ สวย ขาใหญ่ สีน้ำตาลดำ อันนี้เมื่อวานนี้ก็ถ่ายคลิปให้ดูว่าเป็นลูกชาย เคฟ31ครับสวยสวยครับเหมาะที่จะเอาไปทำ พ่อพันธุ์นี่เลย แม่เขาเป็นวัวโบ๊ทครับ ที่โครงสร้างเนื้อหุ่นนี่ ไม่แพ้เลือดร้อยเลยครับตัวนี้สวยให้ลูกสวย พี่สาวเขาก็สวย ครับวันนี้กินหญ้ารูซี่ครับ วันนี้กินหญ้าลูซี่กัน ก็เป็นเรื่องดีครับว่าเราปลูกหญ้าที่หลากหลายครับวัวเราจะได้ไม่เบื่อ ครับกินหญ้าหลากหลายคุณค่าทางอาหารก็จะหลากหลายออกไปครับเพราะว่าโครงสร้างของหญ้าแต่ละอย่างนั้นก็จะไม่เหมือนกัน ครับเนื้อหญ้าส่วนประกอบไฟเบอร์อะไรต่างๆ ก็จะทำให้วัวเรา สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ นี่ลูกสาวเขา ลูกสาว นี่ครับตัวนี้เดี๋ยวทำเขาตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับลูกสาวแบดด็อกสวยครับเดี๋ยววันนี้ว่าจะทำเขาให้เขาหน่อย ครับ4 เดือนครับสวยมากๆลูกสาวแบดด็อกครับ <laughs> สีแดงสวย ครับถ้า ใคร สนใจถ้าเราเริ่มต้นจากวัวที่ยังไม่ตีเบอร์ครับ เอาไปตีเบอร์ในนามแบรนด์ของคอกของฟาร์มเราครับ ไม่ต้องตีจากคอกเดิม เรา ซื้อไปแล้วก็ไปจดทะเบียนในนามฟาร์มของเราครับ เอาใบเพชรของแม่เขา แล้วก็ ใบทับของพ่อเขาครับลูกสาวแบดด็อกครับ <laughs> ลูกสาวแบดด็อก สวยครับ สวย เดี๋ยวจะทำเขาครับวันนี้ <laughs> ทำเขาให้เขาสักหน่อย อันนี้ลูกชาย CY 096ครับ ก็เขาเคยเป็น lumpy skin เห็นไหมครับตามตัว ตามแผ่นหลังก็ยังมีตุ่มอยู่เป็น แต่ว่าเป็นร่องรอยของโรค lumpy skin ครับ สีสวยมากครับตัวนี้ ลูกชาย CY 096ครับ สวยสีดำครับดำปึ๊ดเลย ใครที่ชอบวัวดำน้ำตาลดำนี่ตัวนี้ได้เลยครับ เป็นลูกผสมใหญ่เหมาะที่จะเอาไป ทำไปคุมฝูงเดี๋ยวเดินดูครับดูความอร่อยอร่อยของหญ้าลูซี่ครับวันนี้กินหญ้าลูซี่ หญ้าลูซี่นี่วัวก็กินดีครับ ดีหมดครับผมบอกตรงนี้ว่าหญ้าทุกอย่างครับ ดีหมดขอให้เราปลูกครับ ปลูกให้พอปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่ ครับหญ้าลูซี่ที่ดอนขึ้นมาหน่อยเราก็ปลูกครับหญ้าลูซี่หญ้าแพงโกล่า ปลูกไปเถอะครับ ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ย ซึ่ง วัวเขาจะกินดีทุกอย่างครับ กินหลากหลาย วันนี้กินหญ้าลูซี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินแพงโกล่า เดี๋ยวมะรืนเดี๋ยวให้กินหญ้า เนเปีย ว่างๆก็จะสับต้นกล้วยให้กินครับ <laughs> ว่างๆเดี๋ยวสับต้นกล้วยให้กิน จะได้ไม่เบื่อ อ้าว อันนี้ลูกชายแจ็คพอต100 ล้าน ออกมาเหยียบรางอาหารแล้ว เป็นลูกชายแจ็คพอต100 ล้านครับ แม่เขาเป็นวัวเฟรมใหญ่ ใหญ่มากๆครับตัวนี้ ครับ มี ท่านไหนอยากจะได้พ่อคุ้มฝูง สีแดงเข้มโครงใหญ่ๆครับโอ้โหนี่เป็นคำตอบเลยครับตัวนี้ อายุ1 สัปดาห์เองครับดูนะครับ อายุแค่สัปดาห์เดียว ดูหุ่นดูโครงสร้าง ดูแม่เขา วันนี้ดู เดี๋ยวมาชมหญ้า ชมวัวกินหญ้าลูซี่กัน <laughs> ฝนตกครับเมื่อเช้าฝนตกเช้าครับ เป็นไงบ้างอร่อยไหม เดี๋ยวไม่ต้องถามครับว่าอร่อยไหมดูคำครับดูคำ ครับอร่อยมาก ครับ อร่อยมาก ดูความอร่อยครับเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย <laughs> ก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวครับ ครับเห็นวัวกินหญ้าดีวัวสุขภาพดี วัวมีความสุขคนเลี้ยงก็มีความสุขครับ คนเลี้ยงก็มีความสุข ครับ อร่อยไหมเด็กๆอร่อยไหม ครับ หญ้าเยอะครับให้เขากินเต็มที่เลยช่วงนี้ กินได้เต็มที่ หญ้าเยอะ ก็เป็นความสุขครับมาเล่าสู่กันฟัง ฝนตก ฝนตกครับฝนตกนำความสดชื่นมาสู่คอกสู่แปลงหญ้า ครับนี่เป็น เขาเรียกเป็นอากาศหลังฝน เป็นอากาศหลังฝน มองไปขาวๆนั้นห่านครับ <laughs> ห่านถ้าเราอยู่ก็ปล่อยครับปล่อยให้เขาออกมาเดินเล่น ว่างก็ปล่อยเขาไล่เข้าคอกคืนอย่าลืมไล่เข้าคอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีเพื่อนมากัดเอา เดี๋ยวมีญาติมาเยี่ยม ครับ มาดูความสดชื่นครับ ของทุ่งหญ้าแปลงหญ้าหลังฝนตกอ้าวนี่อะไรเอ่ยอันนี้ไก่งวงครับไก่งวงก็เหมือนกันครับ เราก็ปล่อยให้ออกมาหากินมดกินแมง หากินหญ้าครับช่วงที่เราอยู่ พอเย็นๆเราก็ไล่เข้าคอกคืนครับ ก็เป็นความสมบูรณ์ของคอก ความสมบูรณ์ของคอก ของเกษตรกรครับอย่าทำอย่างเดียวครับ อย่าทำเชิงเดี่ยว ครับต้องหาอาชีพหลัก กิจกรรมรองกิจกรรมเสริมครับทุกวันนี้ สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเราจะ ทำนาอย่างเดียวปลูกมันอย่างเดียวปลูกข้าวโพดอย่างเดียวไปไม่รอดครับ จะต้องมีกิจกรรมรองครับอย่างเช่นการเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่งวงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านครับปลูกไม้ผลปลูก กล้วยพวกเนี้ยเป็นอาชีพรองอาชีพเสริมสร้างแหล่งอาหาร สร้างรายได้ที่หลากหลายตั้งแต่รายวันรายเดือนแล้วก็รายปีครับ เกษตรกรเราจะทำอย่างเดียวไม่ได้ครับทุกวันนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือหนอนครับอย่าลืมครับเลี้ยงหนอนด้วย เพื่อกินเศษอาหารกินเศษผลไม้ เอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่าน ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้ห่านก็กลับไปเลี้ยงหนอนใส่ต้นไม้เราครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ให้เกษตรกรมีรายได้ มีความยั่งยืนครับมีความยั่งยืน มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังครับ สร้างสิ่งใหม่ๆสร้างความรู้ใหม่ๆสร้างองค์ความรู้แลกเปลี่ยนกันครับขับเคลื่อนไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกัน ซึ่งก็จะนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียงครับผม